สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูจะทำขึ้นเพื่อที่จะชี้แนะชี้นำแนวทางในการที่จะสอนในสัปดาห์ที่ 12 กรกฎาคม พศ 2564 นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการสื่อสารที่ ผิดพลาดซึ่งกันและกันนะครับ โดยสัปดาห์นี้นะครับ ครูจะมี แบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะครับ ทั้งหมด 10 ข้อ 100 คะแนนนะครับ
แบบฝึกหัดนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 รูปแบบให้นักเรียนเลือกทำนะครับ รูปแบบที่ 1 ก็คือรูปแบบออนไลน์นะครับสำหรับแบบออนไลน์เนี่ยนักเรียนทำในโทรศัพท์ได้เลยครับ โดยที่ นักเรียนก็คลิกลิงก์ที่ครูส่งไปให้นะครับ และหลังจากนั้นก็เข้าไปกรอกข้อมูลตามที่ครูได้เขียนไว้ แล้วก็ทำแบบ ฝึกหัดได้เลยนะครับ แบบที่ 2 จะเป็นแบบใบงานนะครับ แบบใบงานเนี่ยนักเรียนจะปริ้นหรือนักเรียนจะเขียนลงในสมุดก็ได้นะครับ โดย กำหนดการส่งเนี่ยครูจะให้ส่งตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมจนถึง 19 กรกฎาคมนะครับ และครูก็จะมาเฉลยอย่างละเอียดนะครับในคาบถัดไป สำหรับ การส่งแบบออนไลน์นะครับ นี่ครับ การส่งแบบออนไลน์ก็คือให้ผู้ปกครองหรือนักเรียนเนี่ยแคปหน้าจอหลังจากที่กดส่งแล้วนะครับ กดส่งแล้วจะขึ้นแบบนี้ครับ จะขึ้นว่าครูนครได้บันทึกคำตอบของนักเรียนไว้แล้วเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาในกลุ่มไลน์ของเรานะครับ โดยแบบออนไลน์นี้สามารถดูคะแนนได้เลยนะครับ ตรงนี้เลย จะมี ปุ่มดูคะแนนอยู่ นักเรียนสามารถจิ้มแล้วก็ดูคะแนนได้เลย ตรวจสอบได้เลยว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดยังไงนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ แคปหน้าจอนี้แหละส่งมาได้เลย ส่วนการส่งแบบ ใบงานปกติเหมือนเดิมครับ คือถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์นะครับ
ต่อมานะครับเราก็จะมาเฉลยการบ้านที่ครูให้นักเรียนทำไปเมื่อคาบที่แล้วนะครับ ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใน หนังสือเล่มกิจกรรมหน้า 48 และ 49 นะครับ ซึ่งครูต้องขออภัยนักเรียนและก็ผู้ปกครองด้วยนะครับ ที่ ครูมีความเข้าใจผิดว่า นักเรียนได้รับหนังสือกิจกรรมแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เข้าใจแล้วครับ รับทราบถึงปัญหา ต่อไปนี้ก็จะไม่สั่งในหนังสือกิจกรรมนะครับ แต่ก็จะ ยัง ให้ศึกษาในหนังสือเรียนเหมือนเดิมนะครับ โอเค มาครับ มาตรวจการบ้านกันหน้า 48 นะครับ หน้า 48 ข้อที่ 1 นะครับ โจทย์บอกว่า ให้เราเนี่ยสังเกตภาพ แล้วก็เลือกคำที่กำหนดในช่องว่าง ให้เติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ คำที่กำหนดให้มีคำว่าอะไรบ้างนะครับ มีต้นอ่อน มีเปลือกหุ้มเมล็ด แล้วก็อาหารที่สะสมไว้สำหรับต้นอ่อนนะครับ มาดูกันว่าเราจะต้องเติม ตัวเลือกไหนลงไปในช่องว่างบ้าง อันแรกสุดเลยครับ นักเรียนเห็นอะไรไหมครับ นี่เขาชี้ไปที่ไหน ชี้ไปที่ นี่ครับ เหมือนกับเป็น จะเป็นใบไม้เป็นโคนต้นไม้ใช่ไหมครับ อันนี้แหละครับ เป็นส่วนที่เรียกว่าต้นอ่อนนะครับ ต้นอ่อน การที่เมล็ดจะงอกได้นะครับนักเรียนเขาก็ต้องการ ความชื้นน้ำหรือว่าน้ำในความชื้นนะครับ ที่เหมาะสมเพื่อให้เมล็ดนั้นงอกออกมานะครับ ดังนั้นข้อแรกเราเติมคำว่า ต้นอ่อนนะครับ ต้นอ่อน ต่อไป ข้อถัดมานะครับ เห็นไหมครับ เป็นบริเวณที่ อยู่ระหว่าง เมล็ดอยู่ข้างในเมล็ดเลยนะครับ อยู่ข้างในเมล็ดเลย เนี่ยอยู่ข้างในเมล็ดเลย ตรงนี้นะครับ เรียกว่าอะไร เป็นเหมือน ถังเสบียงครับ ถังเสบียงของเมล็ดพืช เป็นคลังเสบียงเลย อันนี้ก็คือ อาหารที่ไว้ให้ต้นอ่อนเจริญเติบโต อาหาร ที่ สะสม ไว้ สำหรับต้นอ่อน โอเค ข้อสุดท้ายแล้ว สุดท้ายอ้อนักเรียนครับ การที่ต้นพืชเนี่ย เมล็ดพืชเนี่ยนะครับ มี อาหารที่สะสมไว้ในเมล็ดเนี่ย มันทำให้พืชนั้นไม่ต้องการอาหาร จากที่อื่นๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารจากดิน หรือว่าแสงแดดที่จะทำให้พืชสร้างอาหารได้เอง ดังนั้นพืชไม่ต้องการนะครับ พืชต้องการแค่ ความชื้นที่เหมาะสมนะครับ ถึงจะทำให้ ต้นพืชงอกออกมาจากเมล็ดได้นะครับ สุดท้าย มาดูกันว่าคือส่วนไหน มันคือส่วนที่อยู่ขอบเลยใช่ไหมครับนักเรียน อยู่ขอบเลย ติดขอบเลยครับ ติดขอบเลยให้เรานึกถึง ผิวหนังนะครับ ผิวหนังของเราเนี่ย ผิวหนังของเรา ทำหน้าที่ปกป้อง อวัยวะภายในของเราใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันครับ ส่วนที่อยู่รอบๆเมล็ดก็ทำหน้าที่ ปกป้องห่อหุ้มเมล็ดไว้ นั่นก็คือ เปลือกหุ้มเมล็ดนั่นเองนะครับ เปลือก หุ้ม เมล็ด ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่คอยปกป้องเมล็ดไว้นะครับไม่ ให้กระทบกระเทือน ไม่ให้ สิ่งแวดล้อมภายนอกเข้าไป ทำอันตรายให้กับเมล็ดพืชข้างในได้นะครับ ส่วนที่เป็นอาหาร ส่วนที่เป็นต้นอ่อนเนี่ย นะครับ ต่อไปมาดูข้อที่2ใหญ่กันเลยนะครับ โจทย์บอกว่าให้สังเกตภาพโยงเส้นจับคู่ปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ให้ถูกต้องนะครับ การเจริญเติบโตของพืชต้องการ 5 ปัจจัยหลักนะครับ 5 ปัจจัยหลักนั่นก็คืออะไรบ้าง มี 1 คือ สำคัญสุดเลยคือน้ำนะครับ น้ำนี่เป็นส่วนที่ทำให้เมล็ดพืชนั้นงอกออกมาเป็นต้นอ่อน น้ำ อะไรอีก ดินนี่ก็คือรวมถึงธาตุอาหารภายในดินด้วยนะครับ ธาตุอาหารภายในดิน ต่อไป คือ แสง แสงมาจากไหนครับ แสงก็มาจากดวงอาทิตย์นะครับ ต่อไป อุณหภูมิที่เหมาะสมด้วยนะครับ มากเกินไป น้อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับ สุดท้าย ท้ายสุดแล้วคืออากาศ พืชก็ต้องหายใจเหมือนเราเนี่ยนะครับ เราก็ต้องหายใจ พืชก็ต้องหายใจเช่นกัน อากาศจึง จำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตของพืชนั่นเอง ทีนี้เรามาดู ในตัวเลือกกัน ข้อ1เราต้องรู้ก่อนว่าภาพนี้คือภาพอะไร ข้อที่1ภาพที่2ให้เป็นภาพที่2นี่เป็นภาพที่3นะครับ ภาพที่1นักเรียนเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรบ้าง นี่เห็นอะไรไหม สว่างจ้าเลย นี่สว่างจ้าเลยครับ ส่วนนี้เราเรียกว่า ดวงอาทิตย์นะครับ ดวง อาทิตย์ ดวงอาทิตย์มีหน้าที่ทำอะไร ดวงอาทิตย์เขาก็จะ ส่องแสงสว่างใช่ไหมครับ ดวงอาทิตย์ทำให้เกิด แสงสว่าง ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ก็จะมืดมองไม่เห็นอะไรเลย ก็เหมือนตอนกลางคืนนั่นแหละครับ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว ท้องฟ้าก็มืดนะครับ ดังนั้นดวงอาทิตย์จึงทำให้เกิดแสงสว่าง ต่อมานะครับ มาดูภาพที่2กันเลย ภาพที่2คืออะไร นักเรียนเห็นอะไรบ้างในภาพนี้ เห็นอะไรบ้างครับ เห็นต้นพืช ใช่ครับ เห็นต้นพืช แล้วก็เห็นสายอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีอะไรพุ่งออกมาด้วยใช่ไหมครับ เป็นของเหลวสีใสๆ ของเหลวหรือเปล่า ของเหลวนะครับ ที่พุ่งออกมาคือของเหลวสีใสนั่นก็คือน้ำนะครับ นี่ออกมาจากสายยางหรือฝักบัวนะครับ นี่ครับ คือในภาพนี้แสดงให้เห็นว่ากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นะครับ ดังนั้นข้อภาพที่2ก็จะคือน้ำนะครับ น้ำ ต่อไปภาพที่3 ข้อนี้ภาพนี้ครับ ยากครับ ถ้านักเรียนดูเผินๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปดูตัวเลือกฝั่งนี้นะ เราจะเดาไม่ค่อยออกว่ามันคือเขาสื่อถึงอะไร เขาจะบอกอะไรเรานะครับ นักเรียนเห็นอะไรไหม ใสๆ ใสๆนะครับ นี่ ใสๆ อันนี้นะครับ มันคุมเขามัดไว้ด้วยนะครับเนี่ย <coughs> เขาเอาถุงใช่ไหม ถุงมัดไว้เลย มัดไว้แน่น ไม่ให้มีอากาศไหลเข้าไหลออกเลยนะครับ นั่นก็คือเขาไม่ให้อากาศเนี่ยไหลเข้า หรือจะให้อากาศไหลออก ก็ไม่ได้ ห้ามเข้าห้ามออกเด็ดขาดเลยนะ แล้วดูซิว่าพืชต้นนี้จะตายหรือเปล่า ไม่ให้อากาศไหลเข้าไหลออก อากาศเรามองไม่เห็นนะครับเนี่ย ในถุงเนี่ยจะเต็มไปด้วยอากาศ แต่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับ แต่เราสามารถสัมผัสได้นะครับ เนี่ยเรามือลูบเราก็รู้สึกว่ามันมีแรงที่กระทบกับมือเรานะครับ นั่นแหละคืออากาศนะครับ ข้อภาพที่3ก็คืออากาศ เมื่อเรารู้แล้วว่าแต่ละภาพนั้นหมายถึงอะไร สุดท้ายคือการโยงเส้น ง่ายนิดเดียวโยงเส้น ข้อ1คือดวงอาทิตย์นั่นก็คือแสงนะครับ โยงไปที่แสงเลย ข้อ2 น้ำ ข้อ3 อากาศ เรียบร้อยครับ เสร็จไปแล้ว ต่อไปข้อที่3ใหญ่ สังเกตการทดลองเลือกคำที่กำหนด เขียนในช่องว่างใต้ภาพให้ถูกต้อง มีคำว่าอะไรบ้าง 1 คือ เมล็ด 2 คือ พืช ที่เจริญเติบโต พืชเจริญเติบโต 3 คือ น้ำ มาดูกันว่าภาพแรก นะครับ ภาพนี้ เห็นไหมมือคนกำลังทำอะไรอยู่ มีอะไรอยู่ในมือด้วยนะครับ นี่ มีสิ่งของอยู่ในมือด้วย เม็ดกลมๆ นั่นคืออะไร เมล็ดนะครับ เมล็ดนะครับ แสดงว่าคนคนนี้ เขากำลังที่จะปลูกพืช ปลูกอะไรไม่รู้แหละสักต้นหนึ่งนะครับ หลังจากที่เขานำเมล็ดใส่ลงไปในกระถาง เขาทำยังไงต่อครับ เขาทำยังไงต่อ นี่ อันนี้เลย ฝักบัวใช่ไหมครับ ฝักบัวมาทำอะไรครับ เห็นไหมว่ามี นี่ มีสะเก็ดเขาเรียกมีละอองน้ำ มีหยดน้ำไหลออกมาจากฝักบัวด้วยนะครับ ดังนั้น ภาพที่2ก็คือ น้ำนะครับ น้ำ ข้อสุดท้ายนะครับ เห็นไหมว่า มีอะไรเพิ่มขึ้นมา มีต้นพืชนะครับ เรายังไม่รู้ว่าต้นอะไรหรอก แต่รู้ว่ามีต้นพืชทั้งหมดกี่ต้น 1 2 3 4 5 ต้นพืช 5 ต้นนะครับ งอกออกมาจากกระถางนี้ แสดงว่า เขาใส่เมล็ดไปกี่เมล็ด เนี่ยเขาใส่ไปเมล็ดเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เขาใส่ไป 5 เมล็ดนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ แต่ว่าเมล็ดไม่งอก เมล็ดอาจจะ เสียเน่าแต่ อย่างต่ำเขาต้องใส่ไป 5 เมล็ดนะครับ สุดท้ายก็คือ พืชที่เจริญเติบโต พืชเจริญเติบโต โอเค เรียบร้อยครับสำหรับข้อ 3 ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ เขียนหมายเลข 1 2 3 และ 4 ลงในช่องสี่เหลี่ยมใต้ภาพนะครับ ตามลำดับเลยนะครับ เรียงตามการเจริญเติบโตของพืชให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วย เรียงตามลำดับการเจริญเติบโต ลำดับแรกของพืชเลยคือเป็นอะไรครับ นี่ เม็ดกลมๆมันคือเมล็ดพืชนะครับ เมล็ดพืชอยู่ภาพไหน ภาพ 1 ภาพ 2 ภาพ 3 เม็ดกลมๆนี่เลย เม็ดกลมๆกลมๆดังนั้นภาพที่ 3 นั่นคือลำดับที่ 1 นั่นเอง ต่อไปหลังจากเราใส่เมล็ดลงไปในดินแล้ว สิ่งที่พืชต้องการที่จะทำให้ ต้นพืชนั้นงอกออกมาเป็นต้นอ่อนนั่นก็คือ น้ำครับน้ำ พืชต้องการน้ำต้องการความชื้นนะครับต้นอ่อนจึงจะงอกออกมาจากเมล็ด ดังนั้น ข้อไหนมีน้ำครับ ภาพที่ 4 นั่นเองภาพที่ 4 มีน้ำภาพ 4 จึงเป็นลำดับที่ 2 ต่อมานะครับ รดน้ำไปแล้ว ทำให้พืชนั้นงอกออกมาจากเมล็ด เป็นต้น เป็นต้นใหญ่ไหมพืชเพิ่งงอกครับนักเรียนมันเพิ่งงอกออกมาจากเมล็ดเลยดังนั้นต้นจะไม่ใหญ่นะครับเป็นพืชต้นเล็กๆเหลืออยู่2ข้อ เห็นได้ชัดเลยข้อไหนต้นเล็ก เป็นภาพที่1นะครับภาพที่1ต้นเล็กดังนั้นภาพที่1จะเป็น ลำดับที่ 3สุดท้ายครับ เราก็รดน้ำใส่ปุ๋ยมันเรื่อยๆต้นพืชก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข้อภาพที่2จึงตอบลำดับที่4ลำดับสุดท้ายนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็คลิปหน้าเราจะมาเฉลยอย่างละเอียดพร้อมๆกันนะครับในคาบ วิทยาศาสตร์คาบถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ